จีนจะไม่ล้ม เพราะมีเงิน มีคนเก่ง และทุจริตไม่มี อันนี้เป็นคำพูดของคุณธนากร เสรีบุรีนะครับ เป็นรองประธานอาวุโส CP และในฐานะนายกสมาคมส่งเสริมการลงทุนไทยจีนครับ ท่านผู้นี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฟังดูแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับ แต่ถ้าคิดตามอีกหน่อยเนี่ยครับ บางทีสิ่งที่ท่านวิเคราะห์อันนี้เนี่ยอาจจะน่าขำนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีเงินเยอะมากกว่าจีนสิ มีคนเก่งมากกว่าจีนสิ และทุจริตก็น่าจะน้อยกว่าที่ประเทศจีนสิ เศรษฐกิจมันพังมาแล้วครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจมาเป็นระลอกระลอก แล้วจีนจะไม่เกิดบ้างหรือครับ แต่แน่นอนนะครับ จีนไม่มีวันล้ม หรืออเมริกาไม่มีวันล้มกลายเป็นสิ้นชาติเหมือนกับอินโดจีนในยุคหนึ่ง อันนี้ไม่มีแน่นอน แต่ จะแบบว่า ไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาซะเลยเนี่ย มันเป็นไปได้เลยครับ ในอังกฤษในยุโรปซึ่งการ มีคนเก่งก็มากมาย มีเงินก็มากมาย ทุจริตก็น่าจะน้อยกว่าที่เมืองจีน ยังเกิดวิกฤตขึ้นมาได้ ดังนั้นการวิเคราะห์แบบกำปั้นทุบดินอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ ท่านธนากร ท่านก็พูดนะครับ บอกว่าผู้บริหารจีนนี่นะครับเขา อนุญาตให้คนไปเข้าพบท่านได้ทันทีนะไม่เหมือนประเทศไทย แสดงว่าคนข้าราชการจีนนี่สุดยอด จริงเหรอครับ ลองท่านธนากรเนี่ยนะครับลาออกจาก CP ไปตั้งบริษัทเล็กๆของตัวเอง แล้วลองไปขอเข้าพบสิครับ จะได้เข้าพบไหม ที่ท่านได้เข้าพบทันทีเนี่ยอาจจะเพราะหัวโขน CP อยู่ใช่หรือไม่ หรือบอกว่า เนี่ยตอนนี้เนี่ยครับที่ประเทศจีนนี่ก็เปิดกว้างให้ต่างชาติมาลงทุน ได้สิทธิประโยชน์มากกว่าคนจีนซะอีก นะถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะถือว่าเป็นการขายชาติโวยวายไปแล้ว จริงเหรอครับ คนจีนนี่สามารถที่จะ เช่าที่ดินหรือคอนโดอยู่ได้แค่70 ปีนะครับ เมืองไทยเราเนี่ย ซื้อคอนโดได้ตลอดชีวิตเลยต่างชาติเนี่ยนะครับ เมืองไทยเรานี่อาจจะรักคนจีนมากกว่าสีจิ้นผิงด้วยซ้ำไป คนต่างชาติไปลงทุนในเมืองจีนไม่ได้ถึง70นะครับ ได้น้อยกว่า70 ปีอาจจะ50 40 แล้วแต่ประเภทธุรกิจ อันนี้ที่บอกว่า ให้สิทธิ์ต่างชาติมากกว่าคนจีนจริงไม่จริงหรอครับ หรือว่าขายคอนโดมิเนียมให้ต่างชาติมาซื้อคอนโดมิเนียมที่ประเทศจีนเนี่ยครับซื้อได้ครับ แต่เป็นระยะเวลานะครับ50 ปีหรือกี่ปีก็ว่าไป ไม่สามารถซื้อขายขาดนะครับ และต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ที่นั่นนะไม่ใช่อยู่ดีไปซื้อส่งเดชจะเป็นเอียแรงลงไปทึ่งกินแบบที่ต่างชาติมาซื้อบางเมืองไทยได้ตลอดเสรีเนี่ยครับไม่ใช่นะครับ ไม่มีอย่างนั้น หรือเราไปอยู่ที่ประเทศจีนวันดีคืนร้ายนึกจะลงมาข้างล่างมาคั่วเกาลัด <laughs> แบบคนจีนมาเปิดร้านค้าในเมืองไทยทำไม่ได้นะครับ อันนี้คงจะเข้าใจผิด นะหรือบอกว่าท่านบอกว่าคอนโดห้องชุดมีเหลือ600 ล้านยูนิตนะครับ อันนี้ไม่รู้ท่านเอาตัวเลขมาอย่างไหนนะครับเขาบอกว่าเนี่ยถ้าคนจีนเอาจริงๆเนี่ยคนจีนมีเงินจะซื้อเท่าไหร่ก็ไม่พอ อันนี้อาจจะมโนนะครับ แต่ที่เมืองจีนแน่ๆอย่างหนึ่งคือที่เมืองจีนเนี่ยมีคอนโดที่สร้างเสร็จแต่ไม่มีคนอยู่ 50 ล้านหน่วย ก็ไม่น้อยใช่ไหมครับ อันนี้น่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะซื้อไปเรื่อยซื้อส่งเดชไปเรื่อยซื้อเก็งกำไรไปเรื่อย มีบ้านที่สร้างเสร็จคอนโดที่สร้างเสร็จไม่มีคนอยู่ถึง 50 ล้าน อันนี้น่ากลัวเราจะปฏิเสธคงจะไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราฟังผู้รู้เรื่องเมืองจีนพูดเรื่องเมืองจีนบางทีอาจจะเอ็นเอียงเข้าข้างจีนจนเกินไปจนไม่ได้เห็นสอดคล้องความเป็นจริงก็เป็นไปได้นะครับเราจึงต้องฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณให้ดีครับ